สิ่งที่เราจะทำในตอนนี้ก็คือ พิสูจน์หลักแถ เห็น นะฮะ ว่าคำนวณยังไงเป็นยังไงไอ้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกินขึ้นไปเนี่ยคูณสองคูณจริงไหมไม่จริงหรือยังไง เรามาดูกันนะ ช่องเราสายมูเตลูอยู่แล้วไม่ใช่สายคำนวณนะ ที่เราจะ test คือตัว Zombie Prisoner นะ เพราะว่า Zombie Prisoner เป็นตัวสุดท้ายอ่ะก่อนๆเกือบๆสุดท้ายที่ ยังไม่มีค่า Final P Damage Reduction นะของ Monster นะครับ ก็ดีที่สุดละง่ายสุดเราจะได้คิดแค่ค่า pen อย่างเดียว ก็จะได้ตัดตัวแปรหนึ่งตัวออกไป เราจะจด damage ที่ซอมบี้ทำได้ ห้าสองเก้าสองสาม โอเค เรามาดูกันว่า ห้าสองเก้าสองสาม มาจากอะไร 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 เราต้องไอ้นี่ก่อนนะ เราคำนวณตรงนี้ไปก่อนนะ คือเท่าไหร่เนี่ย P pen ลบ P def ทดไว้ในใจเอ้ยทดไว้ในกระดาษ ร้อยเจ็ดสิบจุดหนึ่งแปดโอเคปะ ถูกไหม P def ของ Zombie Prisoner ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง บางคนกดเครื่องเลขรอผมแล้วมั้งมีไหมสักคนหนึ่งไหมในช่องเราจะมีไหมแบบว่ากดเครื่องเลขตามผมอะมีปะ <laughs> กดรอไปแล้ว พี่ผมกดรอแล้วครับ ถ้าเราคิดแบบปกติอยู่ คิดแบบปกติก่อนนะ อัตราส่วนคือเกินร้อยห้าสิบมันยังเป็นหนึ่งเท่าอยู่ ถ้ามันไม่คูณ มันจะได้สี่เก้าสองห้าห้า สี่เก้าสองห้าห้าเว้ย มีโอกาสนะเนี่ย ฉะนั้นเราต้องแยกไอ้ตรงช่องนี้ออกมาเป็นร้อยห้าสิบ อ่า ฉะนั้นยี่สิบจุดหนึ่งแปด ใกล้น่าจะ น่าจะคูณสองว่ะ บวกร้อยห้าสิบ เป็นร้อยเก้าสิบ ทันไหมเนี่ย น่าจะทันกันอยู่นะเพื่อนๆ วิธีคิดของผมอะมันจะได้คิดง่ายๆ ไม่ต้องเอา คือไม่ต้องเอาไปแทนสูตร แล้วงงไปกดรวมเป็นวงเล็บอะไรงั้นอะเราคิดแยกออกมาเฉพาะค่าเพนอย่างเดียวก่อนเนี่ย ห้าสองเก้าสองหนึ่ง โอเคไหม โอเคปะ ตรงรุ่นไหม เดี๋ยวลองคำนวณแบบเพนเพิ่มเข้าไปดูแบบสาม stack ด้วย เอาวะ สุดจัดประหลัดบอกไอ้ย่าพระบูม <laughs> ชอบชอบพระบูมชอบเนาะผมว่าพระบูมอ่ะน่าจะชอบที่สุดแล้วเอาจริงนะ <laughs> อยากดูตัวอื่นไหม Orc Archer ก็ได้ จะได้จบจบ พี่เชฟ ไอ คิว เท่าไหร่ครับเนี่ย เฮ้ย เราเอาเพนที่สาม stack เลยนะ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลบสี่ห้าจุดเจ็ดหก อ่า เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าจุดห้าสองคูณสอง บวกร้อยห้าสิบ สิ่งที่เราต้องเอามาคูณคือ สองหกหนึ่ง จุดศูนย์สี่ คูณ หนึ่งจุดศูนย์เก้า คูณ สามจุดหกหนึ่งศูนย์สี่ บวก หกหกสามหกแปด หกหกสามเจ็ดศูนย์ โอเค จบ พิสูจน์สองรอบแล้ว เรียบร้อย ถือว่าเรียบร้อย ถือว่าจบ ถือว่าเราพิสูจน์มาเยอะแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับ สายเจาะนะ คำนวณให้เรียบร้อย เอาหน่วยพิสูจน์หลักฐานมากลางเลยเรียบร้อยนะ โซกันจัดๆไปเลย